สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำ Topic Love Random นะคะ ในหัวข้อเช็คพลังงานความรักนะคะยังไม่เฉพาะเจาะจงละกัน เดี๋ยวมาเปิดไพ่แล้วก็อ่านไปเลยนะคะ ว่าพลังงานมันจะตรงกับเราหรือเปล่านะคะ อะไรดีๆนะ ที่เอาไปต่อยอดได้นะคะ ก็เอาไป ถ้าอะไรที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของคุณนะวันนี้ก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Eight of Pentacles นะคะ บางท่านอาจจะมาจากราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ King ถือถ้วยนะคะ น้ำนะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ โอ้ แล้วก็มีธาตุไฟสามไม้เท้านะคะ เมษสิงห์ธนูนะ เอ่อ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ไพ่ Eight of Pentacles เนี่ยหมายถึงโอกาสความโชคดีนะคะ คุณน่าจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เป็นเหมือนโชคดีของคุณในความรักความสัมพันธ์แล้ว เพราะว่ามี King of Cups ขึ้นมา นั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เขารักคุณจริงๆนะคะ รักด้วยหัวใจที่เขาที่เขาเข้ามาเพื่อที่แบบอยากจะ support เราอะ แล้วแบบรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้นะ สามไม้เท้าเหมือนมีความรู้สึกว่าอยากคุยกันไปนานๆ อะไรเงี้ย หรือพูดถึงอนาคตร่วมกันเนาะ สามไม้เท้าเป็น เป็น energy ที่แบบว่าเขาไม่ได้เร่งรัดอะไรเราอะค่ะ เขาค่อนข้างที่จะให้โอกาสให้เกียรติเรา แล้วก็อ่ะเดี๋ยวให้ดูไพ่มันสวยจริงๆนะคะ ก็คือแบบเหมือนเออก็คุยคุยกันได้ยาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณรู้สึกว่าสบายใจนะคะ ไม่ได้แบบ เอ่อ ต้องกดดันอะไรเนาะ อันนี้คือตัวคุณเป็นแบบนี้นะคะ คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือพลังงานของคุณนะ เขาอาจจะนะ อาจจะรีบแหละ แต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณสบายอะ ชิลๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ และณวันนี้คุณก็รู้สึกว่าเหมือนคุณได้รับความโชคดีในเรื่องความ ความรักความสัมพันธ์จากคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะมีอายุมากกว่าก็ได้นะ หรือ เอ่อ ต่อให้อายุน้อยก็ไม่สำคัญ แต่ energy ของเขาคือเป็นคนที่มี มีความเป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็เอ่อรู้จักที่จะ take care เนาะ อ่ะ ทีนี้ <coughs> มาดูพลังงานความรักนะคะ หัวใจของคุณเนาะว่าจักรวาลนะคะ จะดึงอะไรมาให้คุณนะในช่วงนี้ อ่า เป็นอัศวินถือเหรียญนะคะ อัศวินถือเหรียญคนคนนี้กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ สองถ้วยนะคะ คนคนนี้กำลังจะเข้ามาหรือบางท่านเข้ามาแล้วเจอกันแล้วนะคะ โอ๊ย โอเค มีกำลังใจในการอ่านเนาะ <coughs> ถ้าคุณโสดนะคะ เอ่อ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ใจเย็น ด้วยความที่แบบธาตุดินค่อนข้างมาแรงเนาะ เป็นคนที่ใจเย็น พูดน้อย นิ่งๆ นะคะ แต่มีการวางแผน โอ้ย เอ่อ คุณจะได้เจอกับความรักที่ต่างคนต่างรักกันนะคะ มันไม่ใช่รักข้างเดียวนะ มันไม่ใช่อะไรที่ ที่เรารู้สึกไปคนเดียวจริงๆนะ นะคะ แล้วแบบมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาทนุถนอมและเห็นความสำคัญนะ ความสำคัญทั้งตัวคุณ แล้วก็ความสำคัญของความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะฟังดูแบบ <coughs> ซับซ้อน ไม่ซับซ้อนเลยจริงๆ มันเป็น energy ที่ clean มากๆ แล้ว แล้วได้รู้สึกว่าอ่านแล้วมันเป็นความสบายใจอ่ะ มันไม่ใช่ความสบายใจที่โล่งไปหมด แต่มันเป็นความสบายใจที่มันมีอะไรอยู่ในนั้นนะคะ เอ่อ คือถ้าความสัมพันธ์ของคุณไม่ใช่คนโสดสนิท ในกรณีที่มีคนคุยแต่ยังไม่ชัดเจนนะคะ บอกเลยว่าคุณไม่จำเป็นต้องเรียกร้องถามหาความชัดเจนอะไร เพราะว่าความรู้สึกของคุณทั้งคู่มันชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ถ้าให้พูดตามไพ่ก็คือพวกคุณแบบ ก็คือชอบกันน่ะ รักกันแล้วก็คือความจริงใจ เขาอาจจะไม่ได้ take action อะไรแบบปุบปับ ว่า วันนี้เจอกันคุยกันสองวัน พรุ่งนี้ไปขอ มะรืนแต่งงาน อาจจะไม่ใช่แบบนี้ แต่มันเป็นอะไรที่มันมีเป้าหมาย มันมีแผนการ และเขาจะเดินไปอย่างช้าๆ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ เอ่อ มัน มันรู้สึกดีจริงๆนะ <laughs> นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูต่อนะ โอ้ Wheel of Fortune ออกมา โอเค มาถึงครึ่งทางแล้วก็บอกเลยว่า น่าจะเป็นจังหวะ เป็นโอกาสดีๆนะคะ ของคุณแล้วนะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอนี้นะคะ อ่า มันเป็น มันเป็นแบบถึงเวลา ใช้คำนี้ได้ไหมนะ ถ้าคุณผ่านความ อุ๊ย เราไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวเราเปิดดูว่าคุณผ่านอะไรมาละกันนะ ความรักที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงนะคะ ผู้โทรหาฉันแหละ <laughs> เดี๋ยวขอทำงานก่อนเนอะนะคะ โอ้ Judgment นะคะ ห้าถ้วย แล้วก็ King of Wands นะ King of Wands นะคะ แล้วก็ <coughs> The Magician นะคะ โอเค ที่ผ่านมานะ คุณเจอกับความรักที่แบบมันอดีตของคุณมัน มันล้มเหลวไปหมด แล้วมันไม่ได้ล้มแค่ครั้งเดียว มันหลายครั้งด้วย และ แล้วมันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่า เราอะทำไมโชคไม่ดีจังเลยที่ ไม่ประสบความสำเร็จ เรื่องความรักสักทีจนจนคุณรู้สึกว่าโอเคละเรื่องนี้มันคงไม่ได้เกิดมา เพื่อที่จะเป็นเรื่อง the best ในชีวิตคุณหรือไม่ได้เกิดมา เออ เพลงนี้เลย ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังนะคะ คุณแต่คุณเข้าใจนะ นึกออกปะ บางคนอาจจะจมอยู่กับอดีตอ่ะคุณก็แค่คิดถึงว่าเอออดีตของคุณมันดู ไม่ไม่ happy เท่าไหร่เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า The Magician บอกว่าคุณเป็นคนที่ เข้าใจเข้าใจโลกได้ทุกด้านนะคะ คือคนคนนี้สามารถ manage นะคะอารมณ์ความรู้สึกและชีวิตของตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ได้นั่นหมายถึงว่าคุณผ่านความเจ็บปวดมา แม้คุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่ามันคือคนที่ใช่แหละนะ judgment นะคือคนที่แบบ เราเกิดมาเพื่อกันแหละ หรือใครสักคนหนึ่งเขาหายไปแล้วเขากลับมาแต่มันก็ยังไม่ใช่อยู่ว่ะ มันก็ยังคงเป็น ความเสียใจ เป็นความนึกถึงเป็นความเสียดาย วันนี้คุณเออไม่ใช่วันนี้ หมายถึงอดีตนะที่ผ่านมาเนาะ คุณก็เลยเข้าใจว่าโอเคไม่เป็นไร ถ้ามันจะแย่ฉันก็จะทำอย่างอื่นละกัน เหมือนเป็นการปรับสมดุลชีวิตให้เข้ากับสถานการณ์ณปัจจุบัน แต่บอกเลยว่าณปัจจุบันนี้นะคะ ที่คุณเห็นคลิปวิดีโอนี้ Wheel of Fortune นะคะ ออกมาบอกว่าโชคชะตาของคุณเหมือนมันถึงเวลาแล้วที่คุณควรจะได้รับอะไรคะ สิ่งดีๆ คุณควรจะได้รับโอกาสที่ดี สิ่งที่มีค่า คุณควรที่จะได้รับโชคดี โชคดีที่เป็นอะไรคะ ที่เป็นความรัก ที่เป็นใครสักคนหนึ่งที่รักเราจริงๆ ด้วยใจ รักและแบบใช้ความรู้สึกอะไม่จำไม่ใช้ไม่ใช้เหตุผลนะคะในความสัมพันธ์ เออ และเขาอาจจะดูเชื่องช้า อาจจะดูแบบ ไม่ค่อยที่จะ take action อะไร ไม่ค่อยจะพูดแสดงความรู้สึกแต่เขารักคุณจริงๆ และคุณก็รู้สึกรักเขาด้วย คือสำหรับดัดดี้นะ เอ่อ ผ่านประสบการณ์ความรักมาหลายรูปแบบ อาจจะด้วยว่าเราต้องมาเป็นหมอดูหรือเปล่า ถึงต้องรู้ทุกเรื่องขนาดนั้น แต่บางทีมันก็ไม่จำเป็นปะ คือมันก็เจ็บปวดมาเยอะแล้วเนาะ อ่ะ เราเข้าใจ สำหรับดัดดี้บอกเลยว่า คำว่าประสบความสำเร็จ เรื่องของความรักเนี่ย ณ วันนี้นะ มันแค่การที่เราได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ ที่เราชอบเขา เรารู้สึกรักเขา และเขารู้สึกเหมือนกันกับเรา และมันไม่มีคนอื่น เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วย ต่างคนต่างรักกัน อันนี้คือ คือที่สุดละ คือโคตรโชคดีนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เป็นรองจากนั้น ก็เราอาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เออเรารักกันด้วยใจบริสุทธิ์จริง เรารักเขา เขารักเรา ต่อให้เราจะเดินด้วยกันไม่ได้ มันก็คือเราเกิดมาเจอความรักแล้วเว้ย นี่คือความรักของแท้ของจริง เพียงแต่ว่าเรา เราต้องเข้าใจ ว่าโลกเนี้ย มันโคตรมีเสน่ห์นะคะ มันโคตรมีเสน่ห์เลย ถ้าเกิดทุกอย่างมันเป็น เป็นไปตาม ตามที่คุณหวังทุกอย่าง คุณหวังเงินคุณก็ได้เงิน คุณหวังอยากได้ใครสักคนคุณก็ได้ โลกนี้มันจะดูน่าเบื่อขึ้นมาทันที นี่คือเสน่ห์ของโลกใบนี้ เพราะฉะนั้น ทุกคนมันถึงเหมือนอยู่บนความทุกข์ใจอ่ะ เหมือนความสุขแค่เล็กน้อยหล่อเลี้ยงจิตใจเรา แต่ทำไมเราถึงตัดขาดความรักไม่ได้ นั่นแหละนะคะ โลกมันสอนให้เราเรียนรู้และเข้าใจที่จะรักตัวเองให้เป็น แล้วก็รักคนอื่นให้เป็น เข้าใจว่าเราจะถอยยังไงนะคะ จะ จะไปข้างหน้ายังไง นะคะ โอเค ฟังมาถึงตรงนี้แล้วบอกเลยว่าพลัง พลังงานมันดีนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจดูดวงส่วนตัวนี่ขอขายของหน่อยนะ <laughs> ก็กดที่ลิงก์นะคะ หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ เริ่มต้นที่ ห้าสิบเก้า บาทถึง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เป็นแบบพิมพ์นะคะ แล้วก็ตอบเป็นข้อความเสียงไม่มีแบบโทรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แดดดี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย